หันธรรมยังธาตุปัจเจเวคณปาทังธนามะเส
ยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัสสเมเวตัง สิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด ยาทิทางจีวรัง ธาตุปะปุญจโกจะปุคโล สิ่งเหล่านี้คือจีวร และคนผู้ใช้สอยจีวรนั้น ธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ เนสโต ที่ได้เป็นสัตวะอันยั่งยืน นิจิโว ที่ได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโย ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน สัพพานิปนาอิมานิจีวรานิอจิกุจนิยานิ ก็จีวรทั้งหมดนี้ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม อิมังกุติกายังปัตตวา ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้ว อาติวิยานิกุจนิยานิชายันติ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน ยาตาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัสสเมเวตัง สิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด ยาทิทางปิณฑปาโต ธาตุปะปุญญโกจะปุคโล สิ่งเหล่านี้คือบิณฑบาต และคนผู้บริโภคบิณฑบาตนั้น อาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ นิสโต ที่ได้เป็นสัตวะอันยั่งยืน นิจิโว ที่ได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโย ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน สาโพปนายังปิณฑปาโตอธิคุจนิโย ก็บิณฑบาตทั้งหมดนี้ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม อิมังปูติกายังปัตตวา ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้ว อาทิวิยาจิกุจนิโยชายติ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน ยาธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง สิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด ยาทิทางเสนาสนัง สาธุปปุญญโกจะปุคโล สิ่งเหล่านี้คือเสนาสนะ และคนผู้ใช้สอยเสนาสนะนั้น ธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ นิสัตโต มิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืน เทจีโว มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโย ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน สัพพานิปนาอิมานิเสนาสนานิอธิกุจนิยานิ ก็เสนาสนะทั้งหมดนี้ ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม อิมังโพติกายังปัตตวา การมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้ว อาทิวิยาจิกุจนิยานิชายันติ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน ยาธาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง สิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด ยาทิทางกิลานะปัจจยาเพสัชฌปริคาโร ธาตุปปุญญโกจะปุคโล สิ่งเหล่านี้คือเภสัชบริขารอันเกื้อกูลแก่คนไข้ และคนผู้ บริโภคเภสัชบริขารนั้น ธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติ นิสัตโต มิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืน นิชีโว มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโย ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน สัพโพปนายังกิลานาปัจจยาเภสัชปริคาโรอธิกุจนิโย ก็กิลานาเภสัชบริขารทั้งหมดนี้ ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิม อิมังภูติกายังปัตตวา ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้ว อาทิวิยาทิกุจานิโยชายติ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน